สวัสดีครับเพื่อนๆ Rich by Application ขอแจ้งข่าวดีเพื่อนๆทราบนะครับ LAZADA ได้ให้สิทธิพิเศษกับ PAYALL ในฐานะที่สร้างยอดขายอันดับหนึ่งจาก 6 ประเทศทั่วเอเชียนะครับ จัดรายการพิเศษครับช้อปปิ้งสินค้าทุกรายการใน LAZADA ลด 50% สูงสุด 90% ไปเลยครับ และที่พิเศษกว่านั้นก็คือสมาชิกที่เป็นครอบครัว PAYALL สามารถได้ point จากการช็อป LAZADA ด้วย 100 บาทได้ 0.1 คะแนน เอาไว้เป็น cashback กลับนะครับ มาชมวิธีการกันเลยครับ มาช็อป LAZADA ในแอปพลิเคชัน PAYALL กันเถอะครับ คลิปนี้จะสาธิตการช้อปปิ้ง LAZADA ผ่านแอปพลิเคชัน PAYALL นะครับ เราก็เลือกไปที่ LAZADA ก็จะมีเมนูก็คือให้กดเข้าไปที่ LAZADA แล้วก็ดูประวัติการซื้อสินค้าของเรานะครับ เราก็เลือกไปที่ LAZADA อันนี้ผมจะเลือกซื้อสินค้าที่ไปออกกำลังกายนะครับ ก็ลองเข้าไปดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีส่วนลดด้วย เราสามารถค้นหานะครับ สินค้าที่เราต้องการอาจจะใช้เป็นชื่อสินค้านะครับ ชื่อยี่ห้อสินค้า หรือว่าเป็นประเภทสินค้าก็ได้นะครับ เราคลิกค้นหานะครับ งานอดิเรกของผมก็คือจะชอบปั่นจักรยานนะครับ เลยอยากได้หูฟังบลูทูธไร้สายสักอันนะครับ มาใช้งานครับ เราก็ลอง search เข้าไปครับ หูฟังตัวนี้ที่ผมเลือกมาก็จะมีตัวเกี่ยวหูนะครับทำให้ไม่หลุดง่าย ๆนะครับ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากครับ ผมก็หยิบใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็อยากได้กระเป๋าคาดเอวสักอันหนึ่งเผื่อไปวิ่งนะครับ เราจะได้ไม่ต้องถือพวกกุญแจรถหรือไม่ก็พวกมือถือนะครับ สามารถใส่กระเป๋านี้ได้เลยนะครับ สินค้าแต่ละตัวก็จะมีรูปประกอบนะครับ มีคำอธิบาย ขนาดคุณสมบัติต่างๆนะครับ แล้วก็มีบทวิจารณ์ด้วยว่าคนที่ซื้อไปแล้วก่อนหน้านี้เนี่ย เขาประทับใจกับสินค้าที่ซื้อไปขนาดไหนนะครับ ถ้าเราพอใจก็หยิบใส่ตะกร้าครับ ก็เลือกช้อปปิ้งต่อหรือว่าจะชำระเงินเลยก็ได้นะครับ ผมก็ลองดูกระเป๋าอีกยี่ห้อหนึ่งแล้วกัน ราคาถูกกว่าใบเมื่อกี้ด้วยนะครับ ลองอ่านรีวิวดู ส่วนใหญ่ประทับใจครับ ก็ถือว่าน่าจะใช้ได้นะ เดี๋ยวเพิ่มตัวนี้ลงในตะกร้าช้อปปิ้งผมอีกใบหนึ่งแล้วกัน เมื่อเลือกสินค้าจนเป็นที่พอใจแล้วนะครับ ก็ไปที่ตะกร้าเพื่อที่จะชำระเงินเนาะตรวจสอบสินค้านะครับเราสามารถลบสินค้า ที่เราไม่ต้องการออกจากตะกร้าช้อปปิ้งได้ด้วยนะครับ ดูซิว่าราคาเท่าไหร่ไปดูเงื่อนไขการ จัดส่งนะครับ ก็คือซื้อตั้งแต่ 300 บาทขึ้นไปจัดส่งฟรีทั่วประเทศ โอเคครับ วันนี้ผมซื้อไป 548 บาทนะครับ ขั้นตอนต่อไประบบก็จะให้ล็อกอินนะครับ เราสามารถล็อกอินผ่าน Facebook หรือ Google Plus หรือใช้อีเมลเราก็ได้นะครับ ผมใช้เป็นอีเมลผมนะครับ เมื่อล็อกอินเสร็จแล้ว ระบบก็ จะให้เราใส่ชื่อที่อยู่ ปัจจุบันนะครับสำหรับรับสินค้าของเรา อย่าลืมใส่เบอร์โทรนะครับสำคัญมากสำหรับการรับสินค้านะครับ เพราะว่าจะจัดส่งผ่าน Kerry Express ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาจะโทรหาเราก่อนที่จะ มาส่งสินค้าให้เรานะครับ เผื่อบางทีเราอาจจะไม่ได้อยู่ที่บ้านณเวลาที่เจ้าหน้าที่เขาไปถึง จากนั้นเลือกไปที่ชำระเงินนะครับ ก็จะมีช่องทางในการชำระเงินต่างๆ มาให้เราเลือกนะครับ ของผมเลือกให้ มาเก็บเงินที่ปลายทาง ก็สะดวกดีครับ เราไม่ต้องออกไปโอน เมื่อเสร็จขั้นตอนเลือกการชำระเงินแล้วนะครับ ก็กดสั่งสินค้า ระบบก็จะให้เราทวนรายการอีกทีนึงนะครับ ว่าสินค้าที่เราสั่งเนี่ย เป็นอะไรนะครับ แล้วก็รวมเงินเท่าไหร่ ที่อยู่สำหรับการจัดส่งถูกต้องไหมนะครับ เราก็ทวนอีกทีนึง เสร็จแล้วกดยืนยันครับ ระบบแจ้งว่า congratulations แสดงว่าเราทำรายการสำเร็จแล้วนะครับ ก็รอรับสินค้า จากนั้นรอสักพักหนึ่งนะครับ เราเข้าไปตรวจสอบประวัติการซื้อสินค้า LAZADA ในแอป PAYALL นะครับ ก็จะมีเลขที่รายการแล้วก็คะแนนขึ้นครับ 100 คะแนน จะมี point 0.1 คะแนน อย่าลืมชมคลิปรีวิวฟังก์ชันต่างๆของ PAYALL ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลังเลที่จะคว้าโอกาสดีๆ ในชีวิต เพราะบางทีโอกาสนั้น มันก็ไม่ได้มาบ่อยๆ สวัสดีครับ